สวัสดีทุกๆคนจ้า สวัสดี ยามหนาวหนาวฟินแลนด์จ้ะ หิมะก็ตกหนามาแล้วจ้ะ กวดหิมะก่อนจ้ะ ตักน้ำไปกิน ออกมาใหม่ๆคิดว่าบ่อน้ำก็จะแข็งไปด้วยเด็ดแต่ไม่ใช่ดอก บ่อน้ำไม่ได้แข็งจ้ะ คิดว่าตกมามันจะแข็งหมดทุกอย่างเนาะหิมะก็หนาคือกันจ้ะ ดูดิ มีน้ำไหม
Paljon vettä.
โอ้น้ำไหลอยู่จ้ะ
Lähdekaivo koko ajan menee ylitse putkesta. Hyvä vesi. Puhdas vesi.
แกว่าน้ำสะอาด น้ำใสนิ่งเลยจ้ะ วันนี้เอาน้อยแกหิมะตกหลายจ้ะ งามเกิน
Se mahdollista on, ei se.
ก็จะมาปิกนิกกันจ้ะ ปิกนิกแดดร้อนหนาว
Menee vähän aikaa.
แนมขึ้นเบิ่งเทิงฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีหยัง บ่เป็นคือจั่ง ตอนที่เฮาอยู่นำกัน เหลียวเบิ่งรอบรอบข้าง คือบ่สวยงามคือจั่งมื้อนั้น บ่เป็นคือจั่งฝัน เมื่อครั้งที่เธออยู่ข้างกาย จักแม่นเป็นจั่งใด อยากถามไถ่ก็บ่กล้าทักไปย้านเป็นประเด็น คนเก่าจั่งเฮาคงบ่จำเป็น เธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง กองไฟที่เคยพิง ข้าวจี่ทาไข่ที่เธอเคยทวง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นหวง กลับมาห่มมันไหม แล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่ จักมันเป็นจั่งใด อยากถามไถ่ก็บ่กล้าทักไปย้านเป็นประเด็น คนเก่าจั่งเฮาคงบ่จำเป็น เธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง กองไฟที่เคยพิง ข้าวจี่ทาไข่ที่เธอเคยทวง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นหวง กลับมาห่มมันไหม แล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผอากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตายแต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงเขาจี้ท่าใครที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่ กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่
กำลังกลับบ้านจ้ะทุกคนหัดขับรถหน้าหิมะ ก็เสียวๆคือกันจ้ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะอ๋อก็มาปิกนิก หนูจะถ่ายและให้ดู ขับยากเกินจ้ะหัดขับนานๆอ้อจะได้อยู่ในหิมะจ้ะ ก็ ไปเรื่อยๆมันกลัวมันลื่นแต่เพราะว่าหิมะเนาะมันก็จะเป็นน้ำแข็ง คลิปนี้อ้อก็ จบเพียงแค่นี้แล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วจะถ่ายอะไรให้ดูอีก บ๊ายบาย